เหรียญ 5 บาท 5 เหรียญ 5 ปีพ.ศ. 31 32 33 34 35 5 เหรียญนี้มีราคา 30,000 ถึง 50,000 บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกัน ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะผม สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ประมาณเดือน 2 เดือนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปสม่ำเสมอเลยนะครับ คือเมื่อก่อนนะเมื่อ 2 เดือนที่แล้วผมยังทำคลิปทุกวันนะฮะ หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยได้ทำนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ คนดูเริ่มจะหายแล้วนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ไม่ใช่อะไรมากมายนะครับผมก็บางทีก็ไม่อยากลงทุกวันนะครับขี้เกียจไปอ่านคอมเมนต์ขี้เกียจไปทะเลาะกับคนดูนะครับบางคนฮะอันนี้คือพูดสำหรับบางคนนะฮะ คือไม่ดูเนื้อหาในคลิปนะครับผมจ้องจะว่าอย่างเดียวเลยนะฮะว่าช่องผมเป็นช่องอะไรใช่ไหมฮะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อเหรียญ5 บาท 5 เหรียญ 5 ปีพ.ศ. 5 เหรียญนี้มีราคา 30,000 ถึง 50,000 บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันไป โอเคนะครับผมทุกคนเราเริ่มต้นที่ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับผมก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะฮะชนิดแบบหนานะครับผม ก็ ขนาดของมันนะฮะอยู่ที่24มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ 7.5 กรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะฮะอยู่ที่ 44,053,000 เหรียญนะฮะ ราคาเหรียญนี้ UNC ไม่ผ่านใช้นะครับผม อยู่ที่150 บาทโดยประมาณนะฮะ บวกลบนะฮะผมโอเคนะครับต่อไปครับต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับผม อันดับที่2กันเลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นพ.ศ. ที่2นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2532 นะครับผม ก็เหมือนกันครับเป็นพระเศียรเล็กชนิดแบบหนาเหมือนกันนะฮะ ก็ขนาดก็เท่ากันนะครับผม24มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักก็เท่ากันนะฮะ 7.5 กรัมนะฮะ แต่ส่วนจำนวนการผลิตไม่เท่านะครับผมรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่านะฮะก็จะอยู่ที่ 86,339,000 เหรียญนะฮะตรงท่องนะครับเพราะมันเยอะจัดนะฮะ ผลิตเยอะไม่เยอะคิดดูสิครับ 86,339,000 เหรียญนะฮะราคา UNC ไม่ผ่านใช้120 บาทนะฮะ โดยประมาณนะฮะถ้าผ่านการใช้ก็ มันก็แล้วแต่พ่อค้านะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพศที่3เลยนะฮะ ไปกันเลยครับไป ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ5 บาทปีพศ 2533 นะครับผม ขนาด24มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักนะครับผม 7.5 กรัมเช่นกันนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับผมจำนวนการผลิตอยู่ที่38,500,000 เหรียญนะฮะ ราคา UNC ประเมินกัน120 บาทนะฮะ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปก็พศที่4เลยนะครับผมไปกันเลยครับไป ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ5 บาทปีพศ 2534 นะฮะ พระเศียรเล็กชนิดแบบหนานะฮะ ขนาดของมัน24มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะฮะ จำนวนการผลิตนะครับผมเริ่มเยอะขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม จำนวนการผลิตอยู่ที่ 68,520,380 เหรียญนะฮะ ส่วนราคานะครับผม UNC ไม่ผ่านใช้70 บาทนะครับผม ก็ จำนวนการผลิตก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ต้องบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคอมเมนต์มีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าข้อมูลไม่ตรงนะครับผมก็อ่านตามคู่มือนะฮะตรงไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นพศสุดท้ายนะฮะไปกันเลยครับไป ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ5 บาทปีพศ 2535 นะฮะ ก็เช่นกันครับผมขนาดของมันก็24มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับผมจำนวนการผลิตอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะฮะ อันนี้ก็ กลางๆนะครับผมถามว่าสูงกว่า ปี34ไหมปี34รู้สึกว่าสูงกว่านะฮะ แล้วราคา UNC ไม่ผ่านใช้นะครับผม80 บาทนะฮะ โดยประมาณนะครับผมก็ข้อมูลก็ตามคู่มือนะฮะ ก็เดี๋ยวมีคนว่าผม อะไรนะแบบข้อมูลไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้างมันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนี่นะครับตามนี้เลยนะฮะ ขออภัยนะครับผมตามคู่มือเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ คือผมกลัวผมจะพูดผิดไงผมถึงได้ต้องซื้อคู่มือมานะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะฮะ ก็เอาเป็นว่า5เหรียญนี้ราคารวมกันนะไม่ถึง500 บาทด้วยซ้ำนะฮะ โอเคนะครับทุกคนนะครับผม ก็ทุกคนก็ต้องอยู่ในหลักความเป็นจริงนะครับผม ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือทำให้ใครไม่พอใจไม่ถูกใจก็ต้องขอกราบอภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะฮะ ช่องผม มีไว้เพื่อทำอะไรคือผมชอบ เก็บเหรียญอยู่แล้วสะสมเหรียญอยู่แล้วนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่ผมไม่อยากให้มือใหม่เหมือนผมเมื่อก่อนผมก็แต่สีตาสาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ คือไม่อยากให้แบบไปเจอมิจฉาชีพหลอกเอานะฮะ เหรียญหนึ่ง2-3 หมื่น 4-5 หมื่น 4-5 พัน 4-5 แสนและต้องมีใบประกันเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมีเยอะนะฮะคือ จะได้รู้ทันผู้มันนะฮะโอเคนะฮะ อย่างน้อยผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายแต่ว่าเรื่องความจริงช่องนี้มีแน่นอนนะฮะ ความรู้อาจจะไม่มีแต่ความจริงช่องนี้มีนะฮะ ก็เข้าใจตรงกันนะฮะถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป